สวัสดีครับ พบกันกับพรรธน์พลไลฟ์สไตล์ครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมการทำโอ่งอบไก่ครับ วิธีการทำโอ่งอบไก่ในราคาถูก ก่อนอื่นดูสภาพโอ่งก่อนเลยนะครับ เพื่อนๆดูสภาพโอ่งนะครับ มีรอยแตกมีรอยร้าว อ่าฮะ นี่มีรอยแตกมีรอยร้าว แต่ก็ยังเอามา ทำมาหากินได้นะครับ โอ่งลูกนี้ก็ถ้าเอาไปใส่น้ำก็ใส่ไม่ได้แล้วครับ ถ้าซื้อก็คงจะไม่มีใครขายแล้ว ถ้าตีราคาน่าจะสิบบาทยังไม่มีใครเอาเลยครับเพราะเอาไปมันก็ใช้งานไม่ได้ไปเกะกะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอามาทำประโยชน์ครับ เนี่ยโปะแล้วโปะอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาชมการทำโอ่งเพื่อเอาไว้อบไก่ก็ได้ อบปลาก็ได้นะครับ อบได้ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำพร้อมๆกันเลยครับ นี่ครับ อุปกรณ์ก็ มี เตานะครับ เตา พอดีเตาตัวนี้ผมไปหาซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ แต่ผมก็ต้องมาแปลงให้ ตัดเอาตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่าตัวนี้มัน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 ไม่ได้ใช้นะครับ มันไม่ได้ใช้ตัวนี้ ผมจะต้องตัดออกนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือครับนี่ ลูกหนู ใบตัดกระเบื้องนะครับ ใบตัดกระเบื้องนี่ดูซะก่อนนะครับ สนิมเคลอะเลย <laughs> ผมไม่ได้ใช้ตั้งนานนะครับ ไปค้นหามา พอดีสดฝนมันสาด ก็เลยทำให้สนิม แต่ก็ใช้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมวิธีการทำกันนะครับท่านผู้ชมอ่ะไปกันเลยครับ ก่อนอื่น ก่อนอื่นนะครับ ก็ คว่ำโอ่งคว่ำตูดโอ่งลงก่อน ใส่เข้าไป ใส่ลง มันไม่จะแตกนะ ถ้าแตกก็ถือได้ใช้ไม่ได้ อย่างเงี้ย นะ คว่ำ คว่ำตูดโอ่งลงนะครับ เพื่อนเลย ไม่เป็นไร ลองวัดดูทีฮะลองวัดดูก่อนนะครับว่าความเท่าไหร่ สี่สิบสามเซนติเมตรครับเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบสามเซนติเมตร เราไม่ต้องไปเอาไปแบบเนี้ยบก็ได้นะครับพอดูสภาพมันไม่ต้องไปถึงขนาดเนี้ยบนะครับ ทดสอบทดสอบวางก่อนนะกะประมาณนี้ฮะ วิธีการก็คือเจาะรูฮะ เราจะต้องเจาะรูก้นนี้ ก่อนอื่นเราก็ ลองเอาเตานะครับเอาเตามาวางกลางนะครับเพื่อที่จะขีดนะฮะท่านผู้ชม อ่า ประมาณกลางประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ขีดฮะขีด ขีดขีดรอบเลยเพื่อที่จะตัด เพื่อที่จะตัดออกนะครับ นี่ครับเป็นรอยขีดนะครับนี่เป็นรอยขีดกลมๆนี่ แต่เวลาการตัดเวลาการตัดนะครับ เราจะต้องตัดให้มันกว้างกว่านี้นิดนึงเพราะว่า ช่วงเนี้ยนะฮะ จะต้องเมื่อกี้ผมวัดเมื่อกี้ผมวัดมุมนี้ใช่ไหมเวลาเมื่อกี้ผมวัดวัดมุมนี้แต่ทีเนี้ยเวลาเราตัดเราจะต้องใช้ความจริงเราเราจะต้องใช้ วงรอบทางด้านบน บนบนช่องลมนี้นะครับให้ช่องลมนะ อยู่ข้างล่างเตานะครับเนี่ย ครับประมาณ ประมาณสิบสิบสิบเอ็ดเซนครับประมาณสิบเอ็ดเซนติเมตร ความห่างก็ความห่างของจากนี้ตรงนี้ก็น่าจะประมาณ กี่เซนติเมตรลองวัดดู รอบศูนย์กลางตรงนี้ อ๋อ เจ็ดสิบแปดเซนติเมตรครับเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร แต่ตรงนี้ นี้เอ่อหกสิบเอ็ดเซนติเมตร หกสิบเอ็ดเซนติเมตรเพราะฉะนั้น เราต้อง เราต้องให้กว้างกว่านี้นะครับ อ่า
อยากโฆษณาโอ่งโอ่งขายเนี่ย
เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นรูแล้วครับ จะเป็นรูรอบแล้ว นี่จะเป็นรูแล้วฮะ ทุบลงก็น่าจะลงแล้ว เดี๋ยวไปดูกันวิธีการ เอานี้ออกแบบ ขั้นเทพจะเอาออกยังไงฮะออกแบบขั้นเทพ วิธีการเอาออกนะครับก็เอาออกแบบโลกจำเลยครับ วางทับนะครับ บางคนก็บอกเคาะเคาะไม่ได้ผมต้องเอาหัว นี่ <laughs> เป็นไงฮะ นี่ฮะ ตูด ของพี่ลูกออกนะครับอ่าวางเลยดิเป็นไง อ๋อ ยัง ยังแคบไปครับ ยังแคบไปต้อง แต่งต้องแต่งสักนิดนึง ตอนนี้ก็ เจาะเสร็จแล้วครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ เจาะเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ จะเป็นการ เจาะรู เจาะรูตรงนี้อีกรูนึงนะฮะใช้ผมจะใช้ใบตัดเนี่ยให้มันเป็นรูเพื่อที่เวลาเราย่างไก่ย่าง อบไก่หรือว่าอบเนื้ออบหมูอบปลาดุกมันจะมีมันนะฮะมันจะมีมันนะครับมันก็จะตกลงมาตรงร่องนะนะฮะแล้วก็ ย้อยตรงรูใดรูหนึ่งนะครับแต่ผมจะเจาะรูนะครับ นี่ครับเห็นรูไหมครับนั่นแหละเห็นรูไหมครับเพื่อนๆเนี่ยนั่นคือรูรูสำหรับ น้ำมันไหล ไหลออกนะครับรูสำหรับน้ำมันไหลออกตรงนี้จะเป็นร่องนะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นร่อง ตอนนี้ก็ใส่เตาเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมฮะเห็นรูไหมฮะ เห็นเตาใส่เตาแล้วนะครับ นี่ วิธีการก็เวลาเรา ที่ผม ทำลองนี้ก็เพราะว่า ดูสังเกตดูข้างล่างไงเห็นไหมนี่ฮะ เวลาข้างล่างนะช่อง เห็นไหมครับ เวลาลมลมพัดมานะครับ มันจะได้มีรูระบายทำให้ไฟไม่ดับนะครับ ต้องยกสูงสักนิดนึงนะครับประมาณนี้แหละนะฮะ หรือจะเอาต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับพอดีผมมีเหล็ก มีนะครับผมก็เลยเอามาประดิษฐ์ เอามาใช้ เนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมใช้งานได้แล้วนี่ฮะ ร้อย มีขอทดสอบด้วย เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ ทำง่ายๆครับ งบไม่ถึงสองร้อยนะครับงบไม่ถึงสองร้อย ก็ โอ่งนี่ก็เอามาจากบ้านนั่นแหละโอ่งที่ผมบอกเก่าๆ จะลงทุนแค่ จะลงทุนแค่เตานะครับเตาถ้ามีเตาเก่าก็แทบจะไม่ลงทุนเลยแต่นี้ผมลงทุนเตาเตาใหม่หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ แล้วก็จะซื้อเส้นอ่าสแตนเลส เหล็กสแตนเลสขนาดนี้ครับมาหนึ่งเส้นเพื่อที่จะมาตัดเป็นรูปตัว S แบบนี้แหละตัวนี้มันก็ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันสั้นนะฮะเนี่ยตัวนี้มันสั้น มันจะคล้องไม่ถึงปาก เราจะต้องเอาให้ยาวกว่านี้อันนี้ยี่สิบเซนครับจะต้องเพิ่มอีกสักห้าเซน นะครับเพิ่มอีกห้าเซนจะโอเคเลย นี่กลัวจะตกนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ พรรธน์พลไลฟ์สไตล์สวัสดีครับ